นิยาย เรื่องลวงใจยอดยาหยี ณ คฤหาสน์หลังใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางหมู่ดอกไม้สวยงาม รตี หญิงสาวสวยวัย 25 ยืนมองทิวทัศน์รอบตัวด้วยแววตาเหนื่อยล้า เธอรู้ดีว่าวันนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเธอเมื่อเขากลับมาจากต่างประเทศ วิน ชายหนุ่มที่เธอรักสุดหัวใจ แต่เขากลับใช้เล่ห์เหลี่ยมและคำหวานเพียงเพื่อผลประโยชน์บางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ เสียงรถแล่นเข้ามาจอดหน้าคฤหาสน์ รตีสะดุ้งเล็กน้อยก่อนที่จะรีบจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย เมื่อประตูรถเปิดออก วินก็ปรากฏตัวพร้อมกับรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจของเธอสั่นไหว เขาเดินเข้ามาหาเธอช้าๆ แววตาของเขาดูจริงจังขึ้น รตี เขาเรียกชื่อเธอเสียงเบา ผมกลับมาแล้ว ค่ะคุณวิน รตีพยายามเก็บอารมณ์ตัวเองไม่ให้เปิดเผยความรู้สึกจริงๆ แต่หัวใจของเธอกลับสั่นไหวไปตามคำพูดของเขา ช่วงเวลาที่ผมไม่อยู่ ผมคิดถึงคุณมาก วินพูดอย่างอ่อนโยน เขาจับมือเธอเบาๆ ผมมีเรื่องสำคัญที่อยากจะบอกคุณ หัวใจของรตีเต้นแรง คำว่าสำคัญ ของเขามักจะเป็นเรื่องที่เธอกลัว เธอรู้ว่าไม่ควรไว้ใจเขาอีกแล้ว แต่เธอก็ยังไม่สามารถหักห้ามใจตัวเองได้ เรื่องอะไรคะ เธอถามออกไปด้วยเสียงที่พยายามเก็บอาการ ผมอยากขอให้คุณช่วยอะไรบางอย่าง วินกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ดูจริงจังมากขึ้น ผมกำลังจะเซ็นสัญญาธุรกิจใหญ่ แต่ผมต้องการคู่หมั้นเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ คำพูดของเขาทำให้รตีชะงัก เธอรู้ทันทีว่าเขากำลังหลอกใช้เธออีกครั้ง แต่หัวใจเธอก็ยังอ่อนแออยู่กับความรักที่ไม่สมควรนี้ คุณหมายถึงอะไรคู่หมั้น รตีถามอย่างลังเล ผมขอให้คุณแกล้งเป็นคู่หมั้นของผมสักระยะหนึ่ง จนกว่าสัญญาจะสำเร็จ วินยิ้มเล็กน้อย ผมรู้ว่าคุณจะเข้าใจ รตีสูดหายใจลึกก่อนจะเอ่ยตอบ แล้วคุณจะให้ฉันได้อะไรจากเรื่องนี้คะ วินหยุดนิ่งครู่หนึ่งก่อนตอบ คุณจะได้ทุกอย่างที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเงินทรัพย์สิน หรืออะไรก็ตามที่คุณอยากได้ หัวใจของรตีเหมือนถูกเหยียบย่ำ ความรักของเธอถูกแลกกับผลประโยชน์เพียงเพื่อความสำเร็จในชีวิตของเขา แต่เธอรู้ว่าเธอไม่มีทางที่จะปฏิเสธ เพราะหัวใจของเธอยังคงหวังว่าวันหนึ่งเขาจะหันกลับมามองเธอด้วยความรักจริงๆ ตกลงค่ะ ฉันจะทำตามที่คุณต้องการ รตีตอบเสียงแผ่ว แม้ในใจจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด วินยิ้มกว้างก่อนจะกอดเธอ ขอบคุณมากรตี คุณไม่รู้หรอกว่ามันสำคัญแค่ไหนสำหรับผม รตีหลับตาลงพร้อมกับน้ำตาที่ค่อยๆ ไหลลงมาเงียบๆ ในใจเธอรู้ว่าเธอกำลังหลงเข้าไปในเกมที่เขาสร้างขึ้น แต่เธอไม่สามารถต้านทานความรักที่มีต่อเขาได้เลย หลายวันผ่านไป รตีต้องยอมรับว่าตัวเองเข้าไปลึกในแผนการของวินมากกว่าที่คิด เธอแสดงบทบาทคู่หมั้นที่เพียบพร้อมต่อหน้าแขกคนสำคัญของเขา พวกนักธุรกิจใหญ่ต่างมองเห็นภาพที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นจริง รตีสวมบทนี้ด้วยหัวใจที่แหลกสลาย แต่สิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่าคือวินไม่เคยแสดงท่าทีว่าเธอมีค่าในสายตาของเขานอกเหนือจากเครื่องมือทางธุรกิจ ค่ำคืนหนึ่งหลังงานเลี้ยงใหญ่จบลง รตีและวินกลับมาที่คฤหาสน์ เธอเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ แต่ยังคงซ่อนความเจ็บปวดไว้ภายใต้รอยยิ้มที่ทำให้แขกทุกคนเชื่อในเรื่องราวที่เขาปั้นแต่ง คืนนี้คุณเก่งมาก ขอบคุณนะวินเอ่ยพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน แต่รตีรู้ว่ามันเป็นเพียงหน้ากากที่เขาใส่เพื่อทำให้เธอรู้สึกดีเท่านั้น คุณจะทำแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนคะ รตีถามเสียงแผ่ว ความเหนื่อยใจทำให้เธอรู้สึกว่าทนไม่ไหวอีกต่อไป ฉันไม่รู้ว่าตัวเองจะเล่นละครนี้ได้นานแค่ไหน วินถอนหายใจเล็กน้อยก่อนจะหันไปจ้องตาเธออย่างจริงจัง จนกว่าสัญญาจะสำเร็จ ผมบอกแล้วไม่ใช่เหรอ คุณก็แค่ต้องอดทนอีกหน่อย อีกหน่อย รตีหัวเราะออกมาเบาๆ แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด คุณรู้ไหมว่าฉันต้องทนเห็นคุณยิ้มกับผู้หญิงคนอื่นยังไงบ้าง ทนเห็นคุณเล่นละครกับฉันเหมือนฉันเป็นแค่ของเล่น วินเงียบไปชั่วขณะก่อนจะพูดขึ้นอย่างราบเรียบ คุณรู้ตั้งแต่ต้นว่าเรื่องนี้เป็นแค่เกมธุรกิจ ทำไมคุณถึงคาดหวังอะไรมากกว่านี้ คำถามของเขาทำให้รตีรู้สึกเหมือนโดนแทงเข้าไปในหัวใจ เธอรู้สึกเสียใจกับตัวเองที่หวังอะไรที่ไม่ควรหวัง เพราะว่าฉันรักคุณไงคะรตีพูดออกมาในที่สุด น้ำตาเริ่มเอ่อคลอในดวงตาของเธอ ฉันไม่เคยคิดว่าความรักของฉันจะกลายเป็นเครื่องมือแบบนี้ วินเบือนหน้าหนีราวกับคำพูดของเธอไม่อาจกระทบใจเขาได้ ความรักรตี ความรักของคุณไม่ได้ทำให้ผมได้ในสิ่งที่ต้องการ คุณรู้ไหม ผมจำเป็นต้องทำทุกอย่างเพื่อความสำเร็จ ไม่มีที่ว่างสำหรับความรู้สึกแบบนั้น น้ำตาของรตีไหลลงมาอาบแก้ม เธอเข้าใจแล้วว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้เขามองเห็นคุณค่าของเธอจริงๆ ไม่ว่าความรักของเธอจะลึกซึ้งแค่ไหน วินก็ยังคงมองเธอเป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่งในเกมของเขาเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณต้องการนะคะ รตีพูดเสียงสั่นก่อนจะหมุนตัวเดินออกไป ทิ้งวินยืนอยู่คนเดียวในความเงียบ ในคืนนั้น รตีรู้ดีว่าเธอจะต้องทำบางสิ่งเพื่อตัวเอง เธอไม่อาจทนอยู่ในเกมที่ไม่มีวันชนะได้อีกต่อไป ความรักที่เธอมีต่อวินไม่อาจนำพาเธอไปสู่ความสุขที่แท้จริง เธอจะต้องก้าวออกจากวงจรนี้ และเริ่มต้นใหม่ด้วยตัวเอง เวลาผ่านไป รตีได้ตัดสินใจออกจากชีวิตของวิน เธอย้ายออกจากคฤหาสน์ใหญ่ที่เคยเป็นเหมือนกรงทอง แม้จะเจ็บปวดกับการจากไป แต่เธอรู้ดีว่านี่คือหนทางเดียวที่จะทำให้เธอหลุดพ้นจากวงจรที่ทำร้ายหัวใจตัวเอง เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่ที่เธอสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ โดยไม่ต้องเป็นเครื่องมือในเกมของใคร ในขณะเดียวกัน วินก็ประสบความสำเร็จทางธุรกิจ สัญญาที่เขาทุ่มเททำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาเป็นของเขาแล้ว แต่กลับไม่มีความสุขอย่างที่คาดหวังไว้ เขารู้สึกว่างเปล่าและรู้สึกขาดบางสิ่งบางอย่างในชีวิตไป แม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จด้านเงินทอง แต่หัวใจของเขากลับไม่รู้สึกพอใจเหมือนแต่ก่อน ค่ำคืนหนึ่ง วินเดินผ่านคฤหาสน์อันเงียบสงบ เขาเหลือบมองรอบตัวที่เคยเต็มไปด้วยความครึกครื้น แต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ภาพของรตีแวบเข้ามาในหัวเขา หญิงสาวที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่เคียงข้างเขาโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ เธอหายไปพร้อมกับความรู้สึกที่เขาเคยมองข้าม รตีเขาพึมพำเบาๆ ก่อนจะสะท้อนใจ เขาเพิ่งตระหนักว่าความรักที่รตีมีให้เขาเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินหรือสัญญาทางธุรกิจใดๆ ในขณะเดียวกัน รตีได้เริ่มต้นทำงานเป็นครูสอนศิลปะในชนบทเล็กๆ ที่เงียบสงบ ชีวิตใหม่ของเธอเต็มไปด้วยความสงบสุขและความสุขที่แท้จริง เธอได้พบกับผู้คนที่ให้ความเคารพและให้กำลังใจ แม้ว่าในใจจะยังคงมีร่องรอยของความเจ็บปวดที่เคยผ่านเข้ามา แต่เธอเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและปล่อยวางอดีต วันหนึ่งวินปรากฏตัวขึ้นที่หมู่บ้านที่รตีอยู่ เขาเดินเข้ามาหาเธออย่างเงียบๆ รตีกำลังสอนศิลปะให้เด็กๆ เมื่อเธอหันมาเห็นเขา รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอหายไปทันที ความรู้สึกสับสนที่แฝงอยู่ในใจเธอถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง รตี วินเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปจากที่เคย เธอสังเกตเห็นว่าเขาดูแตกต่างไปจากคนเดิมที่เธอเคยรู้จัก แววตาของเขามีแต่ความสำนึกผิด คุณมาทำไมคะ รตีถามเสียงเรียบ เธอพยายามเก็บความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ ผมมาที่นี่เพื่อขอโทษคุณ วินตอบพร้อมถอนหายใจยาว ผมรู้ว่าผมทำให้คุณเจ็บปวด ผมขอโทษจริงๆ รตีเงียบไปครู่หนึ่ง เธอไม่คิดว่าจะได้ยินคำขอโทษจากเขา แต่ความเจ็บปวดที่ผ่านมาทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น ขอโทษแล้วคุณคาดหวังให้ฉันทำอะไรต่อไปคะ เธอถามอย่างตรงไปตรงมา ผมไม่ได้คาดหวังอะไรหรอก ผมแค่อยากให้คุณรู้ว่าผมสำนึกผิดจริงๆ และเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปวินพูดด้วยความจริงใจ ผมรู้ว่ามันคงสายไปแล้ว แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่าความรักของคุณมีค่ามากกว่าสิ่งใดๆ ที่ผมเคยคิดจะได้มารตีมองหน้าเขาเงียบๆ ใจของเธออ่อนโยนขึ้น แต่เธอรู้ดีว่าชีวิตของเธอไม่ควรยึดติดกับอดีตอีกต่อไป ฉันให้อภัยคุณค่ะรตีเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล แต่เราไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีกแล้ว ชีวิตของฉันตอนนี้ดีแล้ว และฉันไม่อยากให้ตัวเองกลับไปสู่ความเจ็บปวดนั้นอีก วินพยักหน้าอย่างเข้าใจ แม้ว่าเขาจะรู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถกู้คืนความสัมพันธ์ของพวกเขาได้ แต่เขาก็รู้ว่าเป็นความผิดของเขาเอง ผมดีใจที่คุณเจอความสุขของตัวเองแล้ว เขากล่าวเบาๆ ขอให้คุณมีความสุขกับชีวิตใหม่นะรตี รตีมองเขาเดินจากไปด้วยหัวใจที่เป็นอิสระ เธอรู้ว่าเธอได้ปล่อยวางอดีตที่เคยทำให้เธอเจ็บปวด และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยตัวเอง สุดท้ายนี้เธอรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครนอกจากตัวเธอเอง